สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ กับคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตำป่นมังสวิรัติกันนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้แม่ดาวก็คั่วพริกกับหัวหอมแล้วก็กระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยไปตำกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นส่วนประกอบของเรานะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีโปรตีนเกษตรนะคะ เพื่อนๆ อันนี้แม่ดาวหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คือในสูตรของแม่ดาวก็คือเอาไปคั่วกับซอสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ หลายๆอย่างตามที่เราต้องการนะคะ คือทำเก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็อาจจะแบ่งมา กินหรือจะเอาไปผัดกะเพราหรือมาตำป่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆนี้นะคะ เราจะไม่ต้องทำหลายครั้งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริก กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะคะ ที่แม่ดาว ทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำกัน แล้วก็จะมีน้ำซอสถั่วเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นเกลือนะคะ ใส่อย่างละหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นผงชูรสค่ะ แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ แม่ดาวปรับแสงนิดนึง นะคะ เราก็จะตำลงไปเลย เดี๋ยวแม่ดาวไปเอาขาตั้งแป๊บนึงนะคะ เอามือป้องไว้หน่อยนะคะ ระวังกระเด็น นี้แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบ บุบๆหน่อยหรือว่าชอบแบบละเอียดนะคะ ในส่วนของแม่ดาวชอบแบบบุบๆนะคะ ให้ได้เคี้ยวพริกหอมกระเทียมนะคะ แม่ดาวว่ามันหอม อันนี้ก็เริ่มบุบแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตำใส่กับโปรตีนเกษตรนะคะ แล้วก็มันก็จะแหลกไปอีกนะคะพริก นี่เราใส่ไปเลยค่ะ นี่ตำออกมาก็จะได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้วยหนึ่งพูนๆประมาณนี้นะคะ นี่ยังเหลืออยู่ อันนี้ที่แม่ดาวทำจะคล้ายๆกับหมูหวานนะคะ เก็บไว้กินได้
อยากกินด้วย ครับ
ระวังนะลูก
ให้เราไปกินไหม
น้องอยากกินด้วย ลุงแม่ดาวค่ะ นี้เราก็ตำกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ โปรตีนเกษตร บางคนอาจจะซื้อที่เป็นชิ้นเล็กๆมาก็ได้นะคะ ชิ้นเล็กๆมันจะเหมาะกับการตำป่นมากกว่า แต่อันนี้คือแม่ดาวซื้อมาชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มาแช่น้ำแล้วก็มาหั่นเล็กๆ ก็เลย ทำให้ เราจะตำค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้เราอาจจะไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าแม่ดาวทำรสชาติของโปรตีนเกษตรเนี่ย ที่ทำทอดไว้แล้วเนี่ยลักษณะเหมือนหมูหวานนะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่ออกหวานเค็มนิดๆอยู่แล้วนะคะ โคกแม่ดาวอาจจะเล็กนิดนึง นะคะ ก็เป็นถ้าใครที่อยากจะลดเนื้อสัตว์นะคะ หันมาทานมังสวิรัตินี่นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเขายังเป็นก้อนเล็กๆอยู่ อย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ถ้าใครชอบแหลกๆก็ตำแรงๆไปนิดนึง ของแม่ดาวจะประมาณนี้แหละ ทำไปทำมาก็จะลักษณะออกเหมือนยำนิดๆ แต่ถ้ายำก็คือต้องใส่มะนาวนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ดาวจะปรุงรสชาตินิดนึง น้ำตาลแม่ดาวใส่หน่อยเดียวเพราะว่าตัว โปรตีนนั้นแม่ดาวใส่น้ำตาลไว้แล้วนะคะ นิดเดียวพอ แล้วก็ใส่ ผงชูรสนิดเดียวค่ะ โอเค แล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึง อันนี้จะมีด้าน รูเล็กกับรูใหญ่นะคะ เราใส่ด้านรูเล็ก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะนะ มันจะเค็ม แล้วก็ใส่ ซอสถั่วเหลือง ปรุงตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะเราก็คนนิดนึง ครกเล็กไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีความหอมของพริกนะคะ พริกจะเป็นพริกขี้หนูนะคะ ที่แม่ดาวเอามาตำ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีกระเทียมนะคะ จะมีความหอม เดี๋ยวแม่ดาวจะชิมรสชาตินะคะ อันนี้เริ่มคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ใครชอบแหลกๆก็ตำอีกก็ได้นะคะ แม่ดาวก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ดาวใส่ ซอสอีกนิดนึง เพราะว่าเราจะไปกินกับผัก เพิ่มความเค็มนิดนึง ถ้าใครชอบมะนาวนะคะเพื่อนๆ ใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปได้เลย ชอบเปรี้ยว อันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ชามกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วป่นของแม่ดาวนะคะ เป็นป่นมังสวิรัตินะคะ ใครที่อยากจะลดเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อนๆหันมา กินผัก กินมังสวิรัติกันนะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ดาวขอลาไปแล้วนะคะ ไปกินข้าวก่อน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แม่ดาวจะมาชวนเพื่อนๆทำป่นมังสวิรัติกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า